ไก่ต้มน้ำปลาตราแม่อิพิมรสชาติจะเป็นยังไงเรามาลองชิมกันเลย
สวัสดีค่ะ Riztar Channel ค่ะ วันนี้เราจะพาเพื่อนๆมาลองชิมไก่ต้มน้ำปลาของแม่อิพิมค่ะ รสชาติจะเป็นยังไงเราไปลองชิมกันเลยดีกว่าค่ะ ไปค่ะ
ไก่ต้มน้ำปลาตราแม่อิพิมนะคะ เราจะนำไปต้มโดยใช้วิธีการซูวีนะคะ การซูวีเป็นการปรุงอาหารแบบหนึ่งที่นำวัตถุดิบใส่ถุงสุญญากาศนะคะ แล้วนำไปผ่านความร้อน การซูวีนะคะ ก็จะทำให้อาหารสุกเท่ากันทุกส่วนนะคะ ในระดับที่ต้องการ และเป็นการรักษาความชุ่มชื้นของอาหารไปด้วยกันค่ะ
เราจะต้มเป็นเวลา ยี่สิบ นาทีนะคะ ไก่ต้มน้ำปลาตราแม่พิมพ์นะคะ เราจะกินกับน้ำจิ้มซีฟู้ดค่ะ ก่อนอื่นนะคะ เราก็จะไปทำน้ำจิ้มซีฟู้ดกันก่อนค่ะ เราไปทำพร้อมกันเลยค่ะ เราก็หั่นพริกกระเทียมแล้วก็มะนาวเตรียมไว้นะคะ เราจะมาทำเป็นน้ำจิ้มซีฟู้ดนะคะ นี่ก็จะเป็นเครื่องปั่นพริกกระเทียมนะคะ เราเอากระเทียมกับพริกใส่รวมกันแล้วก็ปั่นรวมกันเลย เสร็จแล้วนะคะก็ ปิดฝา นะคะ ปั่นพริกกระเทียมเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็จะเป็นแบบนี้ กลิ่นก็จะแซ่บๆหน่อย
สำหรับน้ำจิ้มซีฟู้ดนะคะ เราก็จะมีพริกกระเทียมนะคะ น้ำปลา มะนาว บีบเข้าไปนะคะ ใส่เกลือนิดหน่อยค่ะ แล้วก็ตามด้วยน้ำตาลนะคะ แล้วก็ใส่น้ำนิดนึงค่ะ เท่านี้ก็แซ่บแล้วนะคะ ดูสิคะ หู พริกกระเทียมเน้นๆเลยค่ะ พอครบ สามสิบ นาทีนะคะ เราก็เปิดฝาหม้อออกค่ะ อยากจะบอกว่าหอมมาก
เพื่อนๆ โห ตัวใหญ่มาก ไว้เนื้อยุ่ย เรียบร้อยแล้วนะคะ คือเนื้อยุ่ยมาก นุ่มมาก ดูเนื้อมัน เราก็ต้มไก่ต้มน้ำปลาแม่อิพิมเรียบร้อยแล้วนะคะ น่ากินมาก ไก่ใหญ่มาก แล้วก็ หอมมากๆเลยค่ะ เนื้อแบบ นุ่มยุ่ยมาก แล้วนี่ก็น้ำจิ้มซีฟู้ดที่เราทำนะคะ เดี๋ยวเราลองมาชิมกันเลยดีกว่าหิวแล้วอ่ะ อันนี้นะคะก็จะเป็นเนื้อนะคะ ให้เพื่อนๆดู ฉ่ำๆเลยจ้า ใส่น้ำจิ้มซีฟู้ดนะคะ ชิมแล้วนะ อืม เนื้อคือดีมาก เราจะกินชิ้นนี้นะคะ ซีฟู้ดฉ่ำๆเลย มันยุ่ยมากเพื่อนๆ นี่นะคะ แล้วก็จิ้มน้ำจิ้มซีฟู้ด ลองชิมดู อร่อย คือเนื้อนุ่มมากค่ะเพื่อนๆ แล้วก็อร่อยมาก แนะนำนะคะ ทานกับน้ำจิ้มซีฟู้ดนี่คือเลิศมาก เนื้อคือยุ่ยติดมาเลยนะคะ อย่างเงี้ยมันดีมาก หนังก็คือดีเนื้อก็คือนุ่มคือทุกอย่างโอเคมากเลยค่ะ ทานไหมคะ จิ้มซีฟู้ด เนื้อหนังนะคะคำใหญ่เลย ไก่ต้มน้ำปลาของตาแม่อีพิมนะคะ ก็คือเลิศมาก เท่ากับฝ่ามือหนึ่งเลยอะค่ะ ใหญ่มากเลย เยอะกว่าฝ่ามืออีก โดยรวมไก่ต้มน้ำปลานะคะ ก็คือเนื้อนุ่มมากหนังก็นุ่ม เคี้ยวฟินละลายในปากเลยอะค่ะ ก็โอเคเลยอะค่ะ อร่อยมาก ถือว่าเลิศเลยค่ะ เพื่อนๆท่านไหนที่อยากลองชิมนะคะ ก็ตามหาซื้อได้เลยนะคะ สำหรับเพื่อนๆท่านไหนนะคะ ที่มีเอ่ออาหารอะไรอร่อยๆแนะนำนะคะ ก็สามารถพิมพ์คอมเมนต์ใต้คลิปเราได้เลยนะคะ ครั้งหน้าเราจะพาเพื่อนๆไปกินไปช็อปหรือนำเสนอเรื่องราวอะไร ยังไงก็ฝากติดตามกันด้วยนะคะ ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่ง เป็นกำลังใจให้ Riztar Channel ด้วยค่ะ ดูแลรักษาสุขภาพกันด้วยนะคะสำหรับวันนี้ไปก่อน สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย